พบกับ Machine Gun ปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ปืนกลอัตโนมัติเต็มรูปแบบกระบอกแรกของโลก ออกแบบโดย Sir Hiram Stevens Maxim วิศวกรชาวอเมริกา-อังกฤษ เหตุผลที่สร้าง Maxim เพราะต้องการปืนที่ยิงได้ต่อเนื่องด้วยตัวเอง โดยพลังงานแรงถอยจากกระสุน จุดเด่นของ Machine Gun คือ ระบบ recoil-operated ใช้แรงถอยรีโหลดกระสุนใหม่อัตโนมัติ อัตราการยิงเฉลี่ย ห้าร้อย นัดต่อนาที ในยุคนั้นถือว่าน่ากลัวมาก ใช้สายกระสุนแบบ belt-fed บรรจุได้ยาว ยิงได้ต่อเนื่องนาน มักจะติดตั้งกับขาตั้งหรือรถลาก มาพร้อมกับปลอกน้ำรอบลำกล้องระบบระบายความร้อน กระสุนปรับใช้ได้หลายขนาด ขึ้นอยู่กับประเทศผู้ผลิต เช่น จุดสามศูนย์สาม British เจ็ดจุดเก้าสองคูณห้าสิบเจ็ด มม Mauser แม้แต่ เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบสี่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ของรัสเซีย Machine Gun ถูกใช้อย่างกว้างขวางในสงครามอาณานิคมแอฟริกา สงครามรัสเซีย-ญี่ปุ่น และโดดเด่นที่สุดในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อมันคร่าชีวิตทหารในสนามเพลาะนับแสนคน Machine Gun ในปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด อาวุธที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงคราม จากการรบแบบดาบไปปืน สู่การรบด้วย Firepower ที่ควบคุมสนามรบ